ทุกคน ผม drop การ์ดครับผม ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะอยู่กับช่องตั้มสองสามสองเก้านะครับผม วันนี้นะฮะผมจะมาเปิดคลิปดูกับเพื่อนๆนะครับวินาทีที่ drop การ์ดแมงทองนะครับผม โอ้บอกเลยว่า เดือนนี้มาจริงครับสามใบนะฮะมีใบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ทุกคนดูเลยนะครับ เดือนเดียว drop การ์ดเพราะสามใบเป็นไปได้จริงๆนะครับผมนะโห
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เป็นอะไรที่ยากมากนะเพื่อนๆนะเดือนหนึ่งนะครับถ้าคนที่เล่นเกม Ragnarok ประจำเนี่ยก็จะรู้นะว่า เอ็ม วี พี เนี่ยกว่าจะได้แต่ละใบเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับผมนะก็ขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ที่ความขยันขึ้นอยู่ที่ดวงด้วยขึ้นอยู่ที่จังหวะนู่นนี่นั่นด้วยคือหลายอย่างมากนะครับแต่เดือนนี้ผมทำได้ครับผมเดือนนี้อยากได้สามใบคือได้สามใบจริงๆนะฮะ ผมจะพูดอย่างนี้ก่อนนะครับเรื่องการพาคนดูลงดันเอ็กด้าหรือว่าดันเต่าแดงนะครับผมทำทุกวันนะใครที่มาเห็นคลิปนี้แล้วก็มาลงด้วยกันตอนเช้าๆครับสามารถลงได้นะครับมี stream ทุกวันตอนช่วงเช้านะครับ ก็เมื่อคืนนะครับผมลงเซนแลบนะต่อให้ ผมจะลงดันเยอะขนาดไหนฮะดันหนึ่งที่ผมไม่พลาดเลยก็คือเซนทันแลบนะฮะก็ต้องลงอยู่แล้วเนาะลงได้ทุกวันเดี๋ยววันเนี้ยหลังจากลงคลิปเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องไปลงเซนแลบอีกเหมือนเดิมนะฮะ ก็การ์ดที่ drop เป็นแมงทองนะครับ drop เมื่อวานนะวันนี้ก็สิ้นเดือนพอดีนะฮะวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะแมงทองเนี่ยก็ราคาแต่ก่อนอยู่ประมาณ สี่ห้า แสนเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณหลักหมื่นนะก็โอเคหลักหมื่นก็ถือว่าเงินเยอะนะหมื่นหนึ่งก็ถือว่าเยอะสำหรับผมนะฮะ ก็ drop มาเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยการ์ดแมงทองคุณสมบัติการเวททุกชนิดเลยนะครับผมนะ คุณจะไม่สามารถกด เอ บี ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดคุณใส่การ์ดแมงทองต้องถอดก่อนนะครับผมนะการ์ดแมงทองมีข้อดีมหาศาลเลยครับเกี่ยวกับเกม Ragnarok นะฮะ คุณมีโล่อยู่อันนึงนะฮะหนึ่งในสามใบนะที่คุณต้องมีติดในคลังไว้เลยก็คือการ์ดแมงทองนะฮะก็คือใส่แมงทองคือจบทุกอย่างนะครับผมนะอาชีพที่ถือโล่ได้ใส่การ์ดใบนี้แล้วจะได้เปรียบมากเลยครับมันกันหมดทุกอย่างเลยครับรวมไปถึง Earthquake ด้วยนะก็ไม่โดนด้วยนะครับการ์ดใบนี้จริงๆนะก่อนหน้านั้นนะที่ผม drop การ์ดนะครับผมนะเดี๋ยวจะมาไล่ไทม์ไลน์ให้ดูนะครับว่าก่อนหน้านั้นผม drop อะไรผม drop ไอ เอ็กซ์ มานะครับนี่ ไอ เอ็กซ์ drop ในเซนแลบนะฮะ drop ไอ เอ็กซ์ ก็ดีใจมากๆแล้วนะครับผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะฮะ drop ต่อเนื่องเลยนะฮะการ์ดมายานะครับผมนะโอ้ รู้สึกว่า เจ็ดแปด ใบล่าสุดที่ drop มารู้สึกจะมาจากเซนแลบทั้งนั้นเลยนะครับผมนะก็เป็นดันที่ drop การ์ดบอสดีมากๆเลยนะครับเซนทั้งแลบนะ ก็การ์ดมายานะก็ drop ผมไม่แน่ใจว่า drop วันไหนนะแต่ขอขออนุญาตเปิด ดูวันที่ก่อนนะฮะ วันที่สองนะ drop ตั้งแต่ drop ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะ <laughs> วันที่สองนะฮะ วันที่สองมีนานะครับผมนะก็ผ่านมาแล้วประมาณ ยี่สิบเก้าวันเนาะแล้วค่อยมา drop แมงทองนะ ก็ใครที่ติดตามเพจนะครับก็ จะเห็นคลิปไฮไลท์แล้วเนาะที่ผมทำลงบ้างเป็นบางส่วนแล้วนะแต่คลิปเต็มก็ จะอยู่ในคลิปนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะ อ่ะโอเคนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆก็ฝากกระทืบไลค์ให้ตั้มสองเก้าด้วยแล้วกันนะครับผมนะ drop การ์ดแมงทองนะก็ ขอสักร้อยไลค์เลยนะเพื่อนๆนะใครที่มาดูคลิปนี้นะครับผมนะ อ่ะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวไปเปิดกันนะครับการ์ดแมงทองนะผมรู้สึกว่าตอนที่ผม drop แมงทองเนี่ย ผม น่าจะไม่ได้แบบไม่ได้รีแต่เนาะหรือว่าเป็นตัวไหนลงนะเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวจะได้เช็คด้วยนะว่าเป็นตัวไหนลงนะ อ่ะรู้สึกว่าลงซ้อนนะฮะ อืมผมกลัวจะเป็นตัวเลเวลสองร้อยจังเลยอะเพราะตัวสองร้อยชอบ drop นะฮะอ้าวไม่ใช่ตัวสองร้อยนะฮะ เป็นตัวเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ อ่าตัวนี้ทำผลงานจริงๆนะฮะอ่านี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะก็อันนี้ก็จะใส่ของนะฮะ ใส่ของใส่อะไรไปเตรียมลูกธนูเอ่อรอบนี้นะครับที่ drop การ์ดนะครับไม่ได้กดกัมด้วยนะไม่ได้กดกัมด้วยนะครับผมนะไม่มีอะไรเลยนะดูแถบ ขวามือนะครับมีแค่ วี ไอ พี อย่างเดียวนะผมนะอ่าก็ใส่ของตามปกตินะครับตรงนี้นะ อ่าปุ๊บอ่าแล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมรอนะเพราะว่าผมเดินไปแล้วเนาะแล้วบอสอ่ะมันยังบอสอ่ะมันยังไม่เกิดเนาะ ผมก็เลยแบบว่าเออรอไปก่อนสักพักหนึ่งรู้สึกว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าดูอะไรอย่างอื่นไปด้วยนะก็ลงเซนแลบไปด้วยแล้วก็ดูหนังดูอะไรไปด้วยนะก็เลยแบบ บางทีก็เว้นช่วงนานเกินนะบอสบอสเกิดสักพักหนึ่งแล้วอะ <laughs> แล้วค่อยเดินเดินไปฆ่านะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราเดินไปฆ่าเร็วๆเลยการ์ดจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ อันเนี้ยก็เวลามันเริ่มไล่มาแล้วนะสามสองหนึ่งปุ๊บเสร็จปุ๊บผมก็ยังผมก็ยังไม่ฆ่านะ ปล่อยไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าผมจะ ผมจะปล่อยไว้เป็นนาทีเลยนะอันนี้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูแบบยาวๆเลยนะจะจะไม่มีการตัดเลยนะครับ ก็จะได้ดูแบบเป็น เป็น real time ไปเลยนะ เออเนี่ยก็อันนี้คือมันได้แบบว่ามันได้เวลาฆ่าบอสแล้วนะแต่ผมยังไม่ได้ฆ่านะครับเออผมก็อยู่เฉยๆเนาะ อยู่เฉยๆอยู่สักพักหนึ่งเลยนะประมาณสิบห้าวิแล้วเนี่ย ยังไม่ยังไม่ฆ่านะ ตอนนี้ แมงทองอะเกิดนะเกิดแล้วนะครับแต่ผมก็ยังแต่ผมก็ยังไม่เดินเดินไปฆ่านะ ผมก็อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่นะ <laughs> เอ๊ยยังไงวะก็อยู่แบบอยู่เฉยๆ โอ้ เผลอๆจะเป็นนาทีนะโอเคประมาณสามสิบวิเนาะพอเจอแมงทองปุ๊บฆ่าเลยปุ๊บโอ้โหการ์ดตกเลยเพื่อนๆดูดิ โอ้ คือแบบผมแบบ ช็อกเลยนะจังหวะนี้คือแบบยิงไปปุ๊บโหการ์ดตกแสงสีแสงสีชมพูเด้ง ปุ๊บโอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพื่อนๆ คือเมื่อวานอ่ะผมลงเต่าแดงเนี่ยผมได้หินโมดูลเนี่ยมาสามเม็ดแล้วนะเพื่อนเขาเพื่อนใน stream ก็บอกว่าโอ้โหมันมันได้ยากมันได้ยากมากเลยนะคุณตั้มมันแค่โอกาสแค่ อะไรนะประมาณห้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า หรือว่าประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรนี่แหละนะฮะแบบว่าผมได้มาประมาณ สามสี่ เม็ดใช่ไหมเมื่อวานที่ลงนะผมก็แบบดีใจมากๆเลยว่า เออแล้วก็มาลงเซนแลบแล้วก็ drop แล้วก็ drop การ์ดอีกนะ นี่ครับผมก็ช็อกเลยนะโอ้โหจังหวะนี้คือเฮ้ยการ์ดแมงทองนี่ว่าแล้วก็แบบไปเก็บมาแล้วก็เปิดนะ รีบหยิบเปิดดูเลยเฮ้ยแมงทองจริงว่ะเพราะตอนแรกอ่ะผมยิงแมงทองแล้วผมจะคิดเลยนะว่า ไอ้เหี้ยมันจะเป็นการ์ดแมงสาบหรือเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ยเออมันจะใช่การ์ดแมงสาบหรือเปล่านู่นนี่นั่นนะ ผมก็แอบกลัวนะเพราะว่าบางทีเรายิงอะแต่ว่าตั้งแต่ผมเล่นสายแอมโบมามันทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องการล่าการ์ดนะเพราะว่าแอมโบเนี่ยมันเป็น skill เป้าเดี่ยวนะมันสามารถยิงโดนแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะฮะ เราไม่เราไม่สามารถกวาดหลายๆตัวให้มันตายพร้อมแบบพร้อมกันได้ใช่ปะถ้าเราเล่น arrow เล่นโฟกัสเราเปี้ยงเดียวเนี่ยบางทีแบบไปโดน ตัวลูกน้องมันตายเงี้ยเผลอๆการ์ดตกเงี้ยเราก็ยังหวั่นๆอยู่ว่าแต่เกิดเราเล่นสายแอมโบเรายิง skill เป้าเดี่ยวปุ๊บถ้าเกิดมันมีแสงขึ้นมันมีการ์ดตกเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจมากนะว่ามันเป็นการ์ดบอสนี่ มันเป็นการ์ดบอสแน่ๆนะครับผมนะความฝันผมก็เป็นจริงมากนะฮะที่การ์ดแมงทองตกในเซนแลบนะเพราะว่าแมงทองเนี่ยก็ในเซนแลบผมก็เพิ่งตกครั้งแรกนะก่อนหน้านี้ที่ผมตกก็ไปตกในร้อยชั้นนะครับผมนะ ในร้อยชั้นเนี่ยก็ตอนนั้นก็โคตรดีใจมากๆนะเพราะว่าตอนนั้นแมงแมงทองยังเกือบราคาเกือบสอง สองหมื่นอยู่เลยเพื่อนๆยังไม่ตกขนาดนี้นะ ช่วงนี้มันตกมากแล้วอยู่ประมาณหมื่นแบบหมื่นสองหมื่นสามอะไรประมาณนี้นะตกไปสามตกไปสามสี่พันเหมือนกันนะ ก็แมงทองเนี่ยก็ drop เป็น เอ็ม วี พี ไปที่ยี่สิบห้านะครับผมนะ ก่อนหน้านี้เราก็ drop มายาเนาะเออ drop มายาไปใบหนึ่งนะครับแล้วก็ <laughs> เออ drop มายาไปใบหนึ่ง drop อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ไปใบหนึ่งนะผมก็แบบ มีความรู้สึกว่าโอ้โห อะไรวะเนี่ย เดือนนี้มาแบบ ต่อเนื่องเลยเนี่ยอ่ะ drop อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะ ก็ เวลามันผ่านไปเร็วเนาะเดือนเดือนหนึ่ง ถ้าเราได้การ์ดบอสอย่างเงี้ยบ่อยๆแล้วเราไปฟลุกได้การ์ดแพงๆมาก็โอ้โหได้เงินเลยนะเพื่อนๆนะ ได้เงินใช้เลยนะครับก็ดีใจมากๆเลยนะครับคลิปนี้ก็เอามาลงไว้เป็นที่ระลึกหน่อยละกันนะครับสำหรับ เอ็ม วี พี ใบที่ยี่สิบห้านะก็ drop แพงมากนะ ก็เดี๋ยวกี่สี่ปีมาไอตัวที่ drop การ์ดหลายๆใบเนี่ยผมก็จะดันไปสองร้อยให้นะครับผมนะ ก็ทำผลงานเยอะๆนะฮะก็ตัว ไอ ดี ตั้มสองเก้าก็ drop การ์ดอยู่เรื่อยๆเนาะ drop อยู่ตลอดนะไม่รู้ว่าคืนนี้จะ drop อีกหรือเปล่าแต่ถ้าคืนนี้ drop อีกก็เดี๋ยวเตรียมตัวนะครับให้ดีนะว่าจะเป็นใบไหนนะ <laughs> เดี๋ยวตอนกลางคืนมีลงเต่าแดงอีกสี่ตัวนะฮะเซนแลบอีกยี่ ยี่สิบสามตัวนะฮะเต่าแดงสี่ตัวเซนแลบยี่สิบสามตัวแล้วก็วูฟเชฟอีก สิบเจ็ดตัวนะครับก็ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะฮะว่าจะ drop หรือเปล่านะครับผมนะก็วันนี้ก็ อัดคลิปลงให้เพื่อนๆดูนะส่วนใบพวกนี้ก็น่าจะขายอยู่แล้วนะเราเล่น Ranger ใส่โล่ไม่ได้นะผมก็อยากใช้นะ อืมผมก็อยากใช้อยู่นะ แต่ว่า ไม่ได้เล่นอาชีพที่ใส่ใส่แบบใส่โล่ได้เลยนะ จริงๆแล้วถ้าเกิดผมเล่นสายเวทเนี่ยผมก็ drop ฟาเรนมาด้วยนะ drop แบบแมงทองมาด้วย drop อะไรมาด้วยเงี้ยการ์ดบอสหลายๆใบที่ผมเป็นสายเวทที่ผม drop มาเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ได้นะทีนี้เราเล่นเราเล่นสายกายตอนนี้เรามีธานากับมีกูมแล้วนะเราก็ค่อนข้างอยู่ใน tier ที่แบบว่ามันเล่นได้สบายแล้วนะครับ ก็ พอใจระดับหนึ่งแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็ เอ็ม วี พี ยี่สิบห้าใบแล้วปีนี้ก็กะว่าประมาณสามสิบบวกเลยเนาะก็เดี๋ยวลองดูนะว่า ตอนนี้มันเดือนสามแล้วกำลังจะเข้าสู่เดือนสี่แล้วนะยังมีเวลาอีกประมาณ หกเจ็ด เดือนนะก็เดี๋ยวมา fight ไปด้วยกันแล้วก็ลงดันหาการ์ดบอสหาเงินไปด้วยกันได้นะครับผมนะ อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะครับเดือนนี้ อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ใบแรกนะครับ มายาใบที่สองนะครับแมงทองใบที่สามนะ drop ในเดือน drop ในเดือนเดียวกันเลยนะก็เพื่อนๆสังเกตนะผมได้การ์ดมายามาเนี่ยผมก็ดีใจนะฮะถึงแม้ราคาจะไม่แพงนะ มันก็คนมันได้การ์ดแบบว่าราคาถูกๆมันก็ไม่แบบว่าเสมอไปหรอกเนาะมันก็มีโอกาสเห็นป่ะได้การ์ดแพงนะ เออก็มีโอกาสได้หลักหมื่นละหลักหมื่นตอนนี้การ์ดหลักหมื่นก็ถือว่าแพงแล้วครับในเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์ class สามนะเพราะว่าการ์ดหลักแสนเนี่ยเหลือน้อยไปมากๆจริงๆแล้วนะครับต้องเป็นการ์ดใหม่ๆเลยจริงๆแล้วการ์ดเก่าๆที่ราคาหลักหมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยผมว่ามันก็แพงมากๆแล้วนะครับผมนะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะใครมาดูคลิปนี้นะครับกดไลค์กด Subscribe นะก็ขอให้ drop เหมือนตั้มสองสามสองเก้านะครับผมนะผมจะพูดอย่างนี้เสมอนะครับแล้วก็จะมีคนไป drop จริงๆนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ เอ็ม วี พี ไปที่ ยี่สิบหก จะเป็นอะไรนะฮะเดี๋ยวรอติดตามรับชมนะผม ค่อนข้างมั่นใจว่าเดือนหน้าน่าจะมาไม่ต่ำกว่าสองใบเหมือนเดิมนะก็เดี๋ยวมารับชมกันนะว่าจะเป็นใบไหนนะครับผมนะ ส่วนนี้จะขอตัว ไปลงดันก่อนนะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในการเล่นเกม Ragnarok Server Class สามนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ